วัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมเอาชีวิตรอดภัยพิบัตินะครับ เกมนี้ก็ต่อจาก เกมเบนเทนเลยนะครับ ตอนนี้จรวดกำลังจะ ขึ้นไปบนอวกาศนะครับเอ้ยไม่ใช่ อ้าวเดี๋ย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 ว เดี๋ยวทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะทำไมจรวดเป็นอย่างนั้นทำไมมันหมุนแบบนั้นน่ะ แล้วมันก็ตกน้ำไปแล้วครับ <laughs> เป็นแผ่นดินไหวนะครับ เราพยายามอยู่ที่โล่งนะครับ โอ้ หาที่หลบก่อนนะครับตอนนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ สามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจหรือคอมเมนต์พูดคุยได้นะครับ แต่ขอสุภาพนะ ตอนนี้ตึกถล่มนะครับ แทบจะไม่เหลือซากแล้ว เรียบร้อยครับ มาลุ้นไปกับผมนะครับว่า ผมเนี่ยจะรอดหรือเปล่า นะผมก็จะทำต่อไปครับ แต่จริงแผ่นดินไหวเนี่ยคือ ภัยพิบัติที่ง่ายที่สุดครับในเกมนะ ถ้าในชีวิตจริงมันไม่ง่ายหรอก แต่ถ้าเป็นในเกมมันจะง่ายนะครับก็แค่เราอยู่ที่โล่งๆนะเราก็รอดเลยนะครับ ง่ายๆเลย เฮ้ย สาวสาวสาว โอเค รอดครับ ผมบอกแล้วว่ามันง่ายนะ เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วล่ะ โอเค ผมขออยู่กับสาวแล้วกันนะครับ แต่เหมือนเขาจะมากับ เพื่อนหรือแฟนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่อ่ะแฟนเขาเอ้ยไม่ใช่ ผู้หญิงเข้าไปแล้วนะฮะ แต่ผมก็จะตามนะครับ ผมจะตามสาวไป ขออยู่ด้วยได้ไหม เสียงผมอย่างแหบเลย แผนที่ถัดไปก็จะเป็น Sunny Land นะครับ มาดูกันว่ารอบนี้จะเป็นภัยพิบัติอะไรนะครับ อ๋อ ถ้า ถ้าเป็นอันนี้น่าจะเป็นหิมะครับ หิมะก็ ก็ง่ายอยู่นะ ไม่ยากมากครับ พยายามจะอยู่ใกล้กับไอ้ตรง ที่หิมะมันกำลังจะถล่มนะครับ แต่นี่มันเต้นอะไรปะเนี่ย เอาอยู่ด้วย <coughs> เสียงแหบมากเลยผม ช่วงนี้ผมใช้เสียงเยอะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้แหละ เออ ผมพูดทุกคลิปเลย <laughs> ทุกคนน่าจะรู้แหละว่าผมทำอะไรมานะครับ เสียงผมมันถึงหายไปนะครับ ก็ไปดูคลิปอื่นๆนะฮะ คลิปถัดไปเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่คลิปหลังๆเนี่ย หลังๆเนี่ย เออ ตอนนี้หิมะถล่มแล้วครับ ดูซิมันจะโดนผมหรือเปล่านะครับ ดูยิ่งใหญ่อลังการมากเลยครับ จริงๆด่านหิมะถล่มก็ง่ายนะครับ ไม่ยากมาก ก็แค่หลบหิมะเราก็รอดแล้วครับ แต่ผมจะยืนอยู่ตรงนี้แหละ ดูซิว่าผมจะรอดไหม รอดครับ โอ้สบาย เออ มีสาวมายืนอยู่ด้านบนหัวผมครับ อะไรสาว โอเค เขาอยากอยู่กับผม อ้าว แล้วสาวจูบผมด้วย เฮ้ย ทำแบบนี้ไม่ได้นะ เราเขินนะ <laughs> อ่า อยู่กับสาวเลย อ่า น่ะ สาวจะจูบผมตลอดเลยอ่ะ แผนที่ถัดไปจะเป็นเปิดที่ดินนะครับ จูบ <laughs> จูบเราเหรอ <laughs> โอ้ ฟ้ามืดเลยครับ ชื่อน้องเนี่ยมันตายนะ ตอนนี้ จรวด ขึ้นมาแล้วครับ น่าจะไปนอกโลกนะฮะ เออ ไปนอกโลกไม่ใช่ไปอวกาศที่ผมพูดนะ ขออยู่ด้วยสาว อยู่กับสาวแล้วจะชนะนะครับ มันคือเรื่องจริง รอบนี้เป็นน้ำท่วมครับ หาที่สูงขึ้นนะครับ แล้วประเด็นคือผมอยู่ด้านล่างครับ ผมไม่สนนะ <laughs> ผมจะอยู่กับสาว ผมไม่สน ขออยู่ด้วย ขออยู่ด้วยสาว อ่า เรียบร้อยครับ น้ำขึ้นแล้ว อ่ะ ผมต้องขึ้นด้านบนแล้วครับ ไม่น่าทันอ่ะ เพราะมันถล่มแล้ว ไม่ เลือดผมก็ลดไปเรื่อยๆครับ ผมจะรอดไหม ไม่รอดครับ โอ้ รอดยากนะอันเนี้ย อันเนี้ยรอดยาก อยู่ที่ดวงเลยครับ อันเนี้ย ผมขออยู่กับสาวแล้วกันนะครับ น้องแคทนะครับ น้องแมว รอดอยู่คนเดียวอะ คือโคตรยากอันนี้ ยากจริง ขออยู่กับสาวนะฮะ โอ้สาวลุมล้อมผมเต็มไปหมดเลย ก็ธรรมดามันคนมันเสน่ห์แรงครับ เฮ้ยแอบจูบผมอีกแล้ว เห็น เห็นผมหล่อไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวผมอยู่กับน้องแคทด้วย แผนที่ตัดไปเป็นสำนักงานใหญ่ขนาดย่อมนะครับ โรบอก มาดูกันว่ารอบนี้จะเป็นอะไรนะครับ ผมพยายามอยู่ที่โล่งแล้ว ไม่ขึ้นไปบนตึกแล้วครับ เผื่อมันเป็นอะไรขึ้นมาแบบ อยู่ๆเป็นแบบฟ้าผ่าแบบนี้ไม่น่ารอดครับ สู้เว้ย อีกกี่คลิปวะกว่าจะเสร็จ <laughs> อีกตั้งหลายคลิปเลย คลิปอันไหนผมจะลงให้หมดฮะ เพราะเมื่อวานผมก็ลงแค่สองคลิปไง วันนี้ผมจัดเต็มครับ ลงหมด เป็นภูเขาไฟระเบิด หลบไปจากภูเขาไฟนะครับ อันนี้มันต้อง ต้องใช้เซนส์นะครับ ต้องหาที่หลบ อ่ะ แล้วภูเขาไฟอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ขอดูหน่อย เรียบร้อยครับ ตอนนี้ภูเขาไฟระเบิดแล้วฮะ โห ตอนนี้ตึกถล่มนะครับ ตึกโดนลาวานะครับ ก็จะต้องถล่มเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ผมก็จะยืนอยู่ตรงนี้แหละ แล้วสาวไปไหนหมดเนี่ย สาวเขาไม่ได้อยู่แถวๆนี้นะ อ๋อ อยู่หลังผม นี่สาวอยู่หลังผม อื้อหือ อลังการงานสร้างครับ ตึกถล่ม อืม อืม ยิ่งใหญ่มากครับ โอ้ อะไรก็พังหมดอะครับ ต้นไม้ก็เอาไม่อยู่นะ เดี๋ยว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 โอ้โห ดีไม่โดนผมนะ แล้วผมก็ไม่หลบด้วยนะ เราโดนลาวาไม่ได้เลยนะครับ ถ้าโดนนี่คือเราตายทันทีครับ โดนทีเดียวนี่รู้เรื่อง โอ้โห แค่ไม่โดนก็รอดแล้วครับ โอ้โห แล้วประเด็นคืออยู่ๆลาวามันมาโดนผม ผมก็ตายดิครับ โอ้ย อีกนิดเดียวจะรอดอยู่แล้วนะ โอ้ย อีกนิดเดียวเอง เสี้ยววิเอง ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย